ต้นอินทผลัมนะครับ อินทผลัมที่เราเพาะเมล็ดไว้ นี่นะครับ เริ่มแทงต้นออกมาแล้วนะครับ อินทผลัมจะแทงต้นออกมาแบบนี้นะครับ ไม่ได้แทงออกมาจากเมล็ดนะครับ นี่จะแทงออกมาแบบนี้ จะหยั่งรากลงไปก่อนนะครับ แล้วก็ค่อยแทงขึ้นมา แหลมๆนี่นะครับ แต่ต้นนี้ไม่ทราบว่าจะเป็นยังไงนะครับ ปลายเมล็ดเหี่ยวแล้วครับ ต้นยังไม่แทงเลย นี่ก็ยังตั้งอยู่ นี่นะครับ เห็นชัดๆก็จะเป็นแบบนี้นะครับ อันนี้คือเมล็ด รากแทงลงไปแล้วก็ จะแทงขึ้นมาอีกทีหนึ่งนะครับ ถ่ายเพื่อนๆดูนะครับ จากการที่เราเพาะเมล็ด อันนี้จะเริ่มมีใบแล้วนะครับ ซื้อมา1 กิโลครับ ได้สัก 50-60 เมล็ดเลยนะครับ ซื้อมาไว้ อันนี้ก็ เริ่มแตก หน่อออกมาเป็นต้นแล้วนะครับ ถ่ายเพื่อนๆดูชัดๆนี่ก็จะเป็นแบบนี้ อยู่บนโต๊ะฉันไง โต๊ะทำงานอ่ะ นี่ครับมันจะแตกออกมาแบบนี้
เย็นนี้จะไปเก็บฝรั่งอ่ะที่นารกอ่ะ
น้ำเพียบเลยที่หน้าทุ่งอ่ะ
ตัดให้หน่อยดิ กลัวงู
เริ่มแตกทุกต้นแล้วนะครับ พร้อมๆกัน ฝนก็ยังไม่ได้หมดนะครับ ที่บ้านตก ที่อื่นท่วมนะครับ ที่บ้านก็ตกบ่อย เราจะเลี้ยงไว้สัก 5-6 เดือนนะครับ เลี้ยงไว้ในถุง 5-6 เดือน เราก็จะไปหาที่ลงปลูกกัน เอาละครับ มาอัปเดตให้เพื่อนๆดูนะครับ อินทผลัมของเรา สำหรับคนที่ยังไม่เคยเห็นนะครับ คนที่เคยทำแล้วก็ไม่เป็นไรนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณมากนะครับ